หยุด นี่น้องคิดจะทำอะไรคะ น้องขโมยของในร้านพี่ไปเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็กคิดจะขโมยเหรอคะน้อง โตไปต้องเป็นโจรแน่เลย ตัวแค่นี้เองเอาของพี่มาค่ะ เฮ้ยน้องหยุดนะ น้อง น้องหยุดเดี๋ยวนี้นะ น้อง หยุด นี่น้องคิดจะทำอะไรคะ น้องขโมยของในร้านพี่ไปเหรอ ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ เอามาคืนพี่เลยค่ะ
หนูขอโทษค่ะ
น้องไม่มีเงินน้องก็อย่าขโมยสิคะ
หนูขอโทษค่ะ
เอามาคืนพี่เลยค่ะน้อง อย่าให้พี่ต้องโมโหไปมากกว่านี้นะน้อง เป็นเด็กเป็นเล็กคิดจะขโมยเหรอคะน้อง โตไปต้องเป็นโจรแน่เลย ตัวแค่นี้เองเอาของพี่มาค่ะ อย่าให้พี่ต้องจับส่งตำรวจนะน้อง ตาไม่ได้ช่วยอะไรเลยน้อง เอาตังมา
หนูไม่มีตังค่ะ
น้องไม่มีเงินน้องก็อย่าขโมยสิคะ ไม่ต้องมาร้องไห้ พี่ไม่สงสาร เอาของมาให้พี่เดี๋ยวนี้
โทษนะคะ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ก็น้องคนนี้สิคะ ขโมยของในร้านไป
หนูขโมยของพี่เขาไปจริงๆเหรอ
จริงๆค่ะ
แล้วหนูขโมยอะไรของพี่เขาไปคะ
นี่ค่ะ
ทำไมอยากได้หนูไม่ซื้อล่ะคะ
หนูไม่มีตังค่ะ
ค่าขนมปังนี่เท่าไหร่คะ
สิบห้าบาทค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายให้น้องเขาเองค่ะ ยี่สิบบาทไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ ทีหน้าทีหลังอะอย่าทำแบบนี้อีกนะน้อง ถ้าเกิดพี่เจอนะคราวหน้าพี่แจ้งตำรวจจับแน่
นี่ขนมปังของหนู พี่ซื้อให้
ค่ะ
รับปากกับพี่ได้ไหมว่าครั้งหน้าหนูจะไม่ไปขโมยของใครแบบนี้แล้ว
รับปากค่ะ
แล้วหนูยังเป็นเด็กเป็นเล็กอะทำไมถึงหัดเป็นขโมยแบบนี้ล่ะ
ที่จริงหนูไม่อยากไปขโมยหรอกค่ะ หนูพยายามหาเงินแล้ว แต่ไม่มีใครซื้อของของหนูเลย ผักจ้า ผักกำละสิบบาทเองจ้า ปลูกเองสดๆเลย พี่คะเอาผักไหมคะ เอาผักไหมคะ
แล้วนี่หนูเป็นเด็กเป็นเล็กหนูไม่ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือเหรอ ทำไมต้องมาขายของหาเงินเองล่ะ
พอดียายหนูไม่มีตังค์ค่ะ
แล้วพ่อแม่หนูไปไหนล่ะ
พ่อแม่หนูอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
แล้วนี่หนูอยู่กับใครอ่ะ
หนูอยู่กับยายสองคนค่ะ
เอาล่ะ พี่เข้าใจหนูแล้ว แต่ทีหลังอ่ะ ถึงหาเงินไม่ได้ หนูก็อย่าไปขโมยของใครแบบนี้อีกนะ
ขอบคุณค่ะ ที่ซื้อขนมปังให้หนูนะ หนูขอตัวไปหายายก่อนนะคะ
แล้วนี่หนูจะกลับบ้านยังไงล่ะ
เดินไปค่ะ
เดินไปเหรอ
ค่ะ
แล้วบ้านหนูอยู่แถวไหนอะคะ
อยู่ตรงนู้นค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งเองดีกว่า ไป
ยายหนูซื้อขนมมาฝาก ยายหนูซื้อขนมมาฝาก
หนูไปเอาขนมมาจากไหน
เปล่าหนูไปซื้อมา
หนูไม่ได้ไปขโมยเขามาใช่ไหม
เปล่าหนูไปซื้อมา
ยายสวัสดีค่ะ
อย่าบอกยายหนูนะหนูขอร้อง
ขนมเนี่ยหนูซื้อให้น้องเขาเองล่ะค่ะ เห็นน้องเขาไปขายผักเพื่อที่จะหาซื้อขนมมาให้คุณยาย เห็นบอกว่าคุณยายไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ตามประสาโรคคนแก่จ้า
อ๋อ น้องเขาเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูมากเลยนะคะ
จ้า
คุณยายสอนน้องดีจริงๆเลยค่ะ
ดีแล้วลูก เป็นเด็กกตัญญู ต่อไปจะได้ไม่ลำบาก
ค่ะคุณยาย
วันนี้ขายผักหมดไหมลูก
หายหมดค่ะ ยายกินเยอะๆนะจะได้หายป่วยไวๆนั่นเดี๋ยวหนูไปเก็บผักก่อนนะ
จ้า
เฮ้ยผักไม่สวยเลยจะขายได้ไหมเนี่ย
แล้วทำไมจะขายไม่ได้ล่ะคะ
ก็พี่ดูสิคะใบมันมีแต่หนอนกินมันไม่เห็นสวยเลย
อ้าว หนอนกินใบก็ดีอะสิ แปลว่าหนูไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไง
แล้วมันไม่มีคนซื้อไงคะ
แล้วทำไมหนูถึงไม่มีคนซื้อล่ะคะ
อืมเขาก็มองว่าผักมันเน่าหมดอะค่ะ ผักจ้าผักปลูกเองจากสวนเลยนะจ๊ะ มาซื้อก็ได้นะจ๊ะกำละสิบบาทเองจ้า ผักกำละสิบบาทเองนะจ๊ะ
ผักกำละกี่บาทคะ
สิบบาทค่ะ
โอ้ ทำไมมันเหลืองอย่างนี้ล่ะคะ นี่มันเน่านะเนี่ย เนี่ย ใบก็มีแต่รูหนอน สิบบาทก็แพงมากเลยเนี่ย
แต่ว่าปลูกเองจากสวนเลยนะคะ
โหสิบบาทมีแบบเนี้ย ดูใบเนี่ยมีแต่รูหนอนเต็มเลยยังจะขายสิบบาทอีกเหรอ แพงก็แพง เน่าก็เน่า ขายกำละตั้งสิบบาท ไม่ซื้อหรอกค่ะ
เหี่ยวหมดแล้วเองขายไม่ได้เลย
ที่มันไม่มีคนซื้อเนี่ย เป็นเพราะว่าหนูขายแบบไหนล่ะ
อืมหนูก็นั่งขายตามปกติค่ะ
แล้วถ้าหนูนั่งขายเฉยๆ ไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อ ทำไมไม่ลองเปลี่ยนวิธีการขายดูล่ะคะ นั่งขายแล้วมีลูกค้าเห็นเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
แล้วทีนี้หนูจะทำยังไงให้ลูกค้าเห็นผักหนูเยอะๆล่ะ
แล้วหนูจะเปลี่ยนเป็นยังไงล่ะคะ
หนูก็ลองคิดดูสิว่าจะทำยังไงให้คนเห็นผักเราเยอะ
แล้วหนูก็ต้องไปหาลูกค้าเองสิคะ
ๆ อืม หนูก็ลองดูสิว่ามันจะทำให้หนูขายได้เยอะขึ้นไหม
ขอบคุณพี่มากนะคะที่ให้ไอเดียหนูอยู่ไปก่อนนะคะผักจ้าผักผักสดๆเลยจ้าผักจ้า ผักจ้าผัก ผักจ้าผักปลูกเองเลยนะจ้า สดๆเลยจ้าไร้สารพิษจ้า คุณยายคะเอาผักไหมคะผักสดๆค่ะปลูกเองเลยนะคะ
ขายผักอะไรบ้างจ๊ะเนี่ย
มีกวางตุ้งกับกะหล่ำค่ะ
ขายยังไงลูก
ขายถุงละสิบบาทค่ะ อันนี้หัวละสิบบาท
ปลูกเองเหรอคะลูก
ค่ะไร้สารพิษค่ะ
โอ้โหอันนี้สงสัยจะปลูกเองจริงๆอะเนาะ งั้นเดี๋ยวยายช่วยซื้อสองถุงนะสองหัว อันนี้ สิบบาทเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูปลูกเองเลย
อืม รู้จักทำมาหากินตั้งแต่เล็กดีจังเลยนะลูก ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท อ่ะยี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ หนูดีนะเนี่ย รู้จักมาขี่รถจักรยานขายของ เดี๋ยววันหน้ามาขายให้ยายใหม่นะ ยายไม่มีเวลาออกไปซื้อเลยลูก
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณยาย หนูไปก่อนนะคะ
จ้า ขับรถดีๆนะคะลูก เดี๋ยววันหน้ามาขายให้ยายใหม่นะคะ
ที่สุดเราก็หาเงินได้แล้ว ผักสดๆจ้า ผักสดๆจ้า ผักสดๆปลูกเองเลยนะจ้าสิบบาทเองจ้า